สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง e-box by วินิจฉัยนะคะเรานะคะช่องของเรานะคะจะเป็นช่องในการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับตู้ควบคุมอัตโนมัตินะคะซึ่งส่วนใหญ่นะตอนนี้นะคะเราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของนะคะ smart farm smart home นะในกิจการการเกษตรของพวกเรานั่นแหละนะคะจากที่เคยสัญญากันไว้นะคะถ้ามีตู้ไหนนะคะที่สเปคดีๆสเปคขั้นเทพหรือว่าแปลกใหม่นะคะยังไม่เคยนะคะมีนะคะตู้สเปคลักษณะเนี้ยนะคะมาบ่อยนักนะคะเราก็จะอัดคลิปนะคะตู้นั้นนะคะมาเผยแพร่นะคะให้กับผู้คนนะคะที่สนใจจะได้ศึกษากันนะคะวันนี้เช่นเคยนะคะเราก็อยู่ในสวนนั่นแหละนะคะอาจจะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงกานะคะไม่เป็นไรนะคะธรรมชาติดีนะคะสำหรับตู้นี้นะคะจะเป็นไฟ 220 นะคะปั๊ม3แรงนะคะมีทั้งหมด 9 โซนด้วยกันนะคะคุม solenoid 9 โซนนะคะแถมอีก 1 โซนนะคะคือนะคะเซ็นเซอร์ที่จะไปวัดดินนะคะซึ่งตู้นี้นะคะจะมี flow switch นะคะ pressure switch ด้วยนะคะน่าสนใจจริงๆนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าตู้แบบเนี้ยนะคะจะทำงานแบบไหนมีอันไหนที่พิเศษไปกว่าเพื่อนหรือเปล่าตามไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะก็จะเป็นตู้นะคะจะเป็นตู้เหล็กนะคะ ขนาดใหญ่นะคะก็มีทั้งหมดนะคะ9โซนนะคะข้างบน8นะคะข้างล่าง1นะคะซึ่ง8โซนข้างบนเนี่ยคุม solenoid 8ตัวนะคะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะวัดอุณหภูมิความชื้นของดินนะคะ ดูข้างๆตู้กันนะคะ โอเคนะคะ ก็มาตรฐานนะคะตู้มาตรฐานนะคะทั่วไปนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง กดปุ่มเปิดเลยนะจ๊ะ นะคะโอเคนะคะตัวสวิตช์ไฟหน้าตู้นะคะตัวหลอดไฟหน้าตู้จัดเก็บได้อย่างสวยงามนะคะทุกคนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะ มีลักษณะนะคะเหมือนตู้อัตโนมัตินะคะ หลายๆรุ่นนะคะที่เราเคยขึ้นงานให้กับ ลูกค้านะคะพี่ๆน้องๆไปนะคะซึ่งนะคะตรงนี้นะคะในส่วนของช่องแรกเนี่ยที่อยากจะให้ดูเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะเซ็นเซอร์วัดดินนะคะก็คือตัวนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือให้ต่อเข้ากับตัวโซน off ตรงนี้เลยนะคะซึ่งสายเนี่ยนะคะสาย แบบนี้นะคะ เท่านี้นะคะไม่ถึงพื้นแน่นอนนะคะ เราก็จะมี นะคะ สายให้ นะคะ ตรงนี้ก็แจ้งความยาวมาแล้วกันนะคะว่าต้องการวัดบริเวณไหนนะคะ ความยาวเท่าไหร่ นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ช่องแรกนะคะ ส่วนช่องที่2นะคะก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีในส่วนของ นะคะพวกสวิตช์นะคะ สวิตช์ไฟนะคะปลั๊กไฟ นะคะ ตัวกันไฟตกไฟเกิน magnetic นะคะ ตัวหน่วงเวลานะคะรีเลย์ นะคะ ช่องนี้นะคะก็ในส่วนของเราก็จะเก็บสายไฟนะคะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ terminal นะคะ terminal นะคะก็จะแจ้งเลยนะคะ เราก็จะ บอกสถานะชัดเจนนะคะ ไฟเท่าไหร่นะคะ ปั๊มกี่แรงนะคะ ซึ่งตู้นี้นะคะลูกค้าต้องการใช้ pressure switch แล้วก็ flow switch ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ใช้นะคะเราก็จะมีในส่วนของตัวจ้ำสายนะคะ ตัวนี้ไปให้นะคะ คล้ายๆตัวยูเล็กๆเนี่ยค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ เวลา test ตู้นะคะ หรือยังไม่ใช้ก็จำไว้นะคะ อย่าให้หายนะตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็น solenoid นะคะ solenoid นะคะ8ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์วัดดินนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้างในตู้นะคะ เดี๋ยวเราแนะนำในส่วนของ pressure switch นะคะ ตัวนี้จะเป็น pressure switch นะคะ pressure switch ไว้นะคะ ในเรื่องของความดันนะคะ ควบคุมความดันนะคะ ในเรื่องของน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็อันนี้มีมาให้ดูนะคะ ถ้าใครต่อไม่เป็นนะคะ ถ้าท่อเล็กนะคะ เราก็สามารถสวมนะคะ ใช้เกลียวในนะคะ สวมลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะเป็นท่อใหญ่ เนื่องจากว่าตัว pressure ที่ออกจาก pressure เนี่ยมันจะมีขนาดนี้นะคะ ถ้าท่อใหญ่นะคะ เราก็หาในส่วนของตัว ทองเหลืองตรงนี้มาใส่นะคะ ถ้าใครยังใส่ไม่เป็นนะคะ หรือมือใหม่นะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ก็สะดวกนะคะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ flow switch นะคะ ในเรื่องของวัดนะคะ อัตราการไหลของน้ำนะคะ flow switch นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ใบพาย นะคะ ก็คือต่อกับตัวนี้นะคะ แล้วใส่ลงไปในท่อนะคะ วัดอัตราการไหลของน้ำนะคะ การต่อจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นะคะ คุณก็เอาใบนะคะ ใบพายตรงนี้นะคะ มาใส่แล้วก็สวมลงไปใน ท่ออย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีที่แนะนำนะคะ ถ้าใครยังต่อไม่เป็นไม่รู้ว่าจะเจาะท่อ อย่างไรดีนะคะ ใช้ตัวแคลมพลาสติกตัวนี้ก็สะดวกดีนะคะ ป้องกันน้ำรั่วได้ดีด้วยนะคะตัวนี้ โอเค และอีกตัวที่จะถือโอกาสแนะนำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซลินอยด์การเกษตรนะคะ ตรงนี้นะคะก็ เป็นในส่วนของโซลินอยด์นะคะ2นิ้วนะคะ รูปร่าง ใช้ดีนะคะตัวนี้นะคะ เสียงเบานะคะ ซึ่งเรานะในส่วนของงานติดตั้ง หรือว่าจะขายปลีกให้กับลูกค้าเองเนี่ยก็ สั่งตัวนี้ให้ไปนะคะ ก็ไม่เคยมีปัญหานะคะ ในด้านของในส่วนของคุณภาพหรือการใช้งาน นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซลินอยด์นะคะสเปคของอิสราเอลนะคะ ใช้ดีนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าใครนะคะต้องการสั่งตู้นะคะ และยังไม่มีโซลินอยด์นะคะ ก็แจ้งเรามาได้นะคะ ก็จะจัดชุดไว้ให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสเปคตู้แบบนี้นะคะ ถูกใจใครที่กำลังมองหานะคะ ตู้ในลักษณะนี้นะคะบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกใจก็ยินดีนะคะมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาเราได้นะคะ ในเรื่องของการใช้งานหรือว่าการเลือกตู้นะคะ ขนาดปั๊มนะคะต่างๆนะคะ ทุกระบบไฟนะคะ ก็มีอะไรก็ติดต่อเข้ามาคุยกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ ก็เราสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆนะคะ ผลิตตู้นะคะที่ดีที่มีคุณภาพแบบนี้ออกไปให้กับทุกท่านนะคะ แบบนี้เรื่อยๆและก็ตลอดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกๆช่องทางค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ